Hi everybody, welcome to English class for Mathematics three. The topic for today is Go Green. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงภาษาอังกฤษของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ Go Green นะคะอ่ะ Go Green Nature Conservation Nature Conservation คืออะไรก็คือการอนุรักษ์ธรรมชาตินั่นเองนะคะ What is nature conservation? แล้วการอนุรักษ์ธรรมชาติคืออะไรอ่ะดูครูอธิบายความหมายศัพท์ก่อน ดูตัวนี้นะคะคำว่า wise แปลว่า ฉลาดนะคะ ฉลาด ตัวต่อไป management ก็คือการจัดการนะคะ การจัดการ ตัวต่อไป utilization utilization นะคะ ตัวนี้แปลว่าการใช้ประโยชน์นะคะ การใช้ประโยชน์ natural คือธรรมชาตินะคะ renewable ตัวนี้แปลว่า หมุนเวียนได้นะคะ หมุนเวียนได้ resource resources ก็คือทรัพยากรนะคะคำว่า sustainable แปลว่าที่ยั่งยืนนะคะ ที่ยั่งยืน manner ตัวนี้เป็นความหมายคือลักษณะหรือว่าเชิงหรือว่าวิธีนะคะคำว่า ensure แปลว่าทำให้มั่นใจนะคะคำว่า maintenance แปลว่าการเก็บรักษานะคะ ตัวนี้การเก็บรักษานะคะ ตัวสุดท้ายคือ biodiversity นะคะ biodiversity ก็คือความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาจะพูดถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติว่าเป็นการฉลาดในการจัดการใช้ประโยชน์นะคะ ของทรัพยากรธรรมชาติที่หมุนเวียนได้ แล้วก็ให้เกิดความยั่งยืนในลักษณะของการเก็บรักษาความหลากหลายทางชีวภาพอย่างมั่นใจนะคะนักเรียนไม่ต้องไปสนใจความหมายมากมายอ่ะนะคะ ต่อไปเราจะพูดถึง เราสามารถอนุรักษ์ธรรมชาติ What can we do นะคะ เราสามารถอนุรักษ์ธรรมชาติได้อย่างไร อย่างแรก Turning off light Turning off light ก็คือการปิดไฟเมื่อเราไม่ใช้นะคะ เวลาที่เราย้ายจากห้องเราไปเรียนห้องคอม เราก็จะต้องดูก่อนว่าไฟปิดไหมนะคะอ่ะ Closing the door while air condition runs. Closing the door while air condition runs นะคะ นั่นก็คือปิดประตูถ้าเราเปิดแอร์ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เพื่อเป็นการไม่ให้ค่าไฟมันไม่ให้ไฟฟ้ามันทำงานหนักมาก ต่อไปคือ decreasing the use of paper. Decreasing the use of paper นั่นก็คือการลดการใช้กระดาษนั่นเองนะคะ ใช้ให้มันน้อยลง ตัวต่อไปคือ throwing trash in the trash cans. Throwing trash in the trash cans นะคะ ทิ้งขยะให้ลงถัง ในที่นี้นะคะ เขาจะแบ่งขยะเป็น สาม สีนะคะ สีเหลืองคือขยะที่ recycle ก็คือนำมานำกลับหมุนหมุนเวียนใช้ใหม่นะคะ สีแดงคือ waste ขยะที่ของเสียเลยทิ้งเลยนะคะ หรือว่าสีเขียวคือ organics นะคะ ขยะที่เป็น ข้อ ห้า นะคะ switching to non-plastic water bottles and bags นะคะ นั่นก็คือองดลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะ ให้นักเรียนมาใช้ถุงผ้าถุงนะคะ ให้เรียนมาใช้ถุงผ้าหรือแม้กระทั่งกระบอกน้ำนะคะ ก็คือลดการใช้พลาสติกไปเลย Driving less. Driving less ก็คือขับขี่ให้น้อยลงนะคะ นักเรียน driving less แน่นอน เพราะว่านักเรียนขี่จักรยานมาโรงเรียน ต่อไปเป็น using green power. Using green power นั่นก็คือการใช้พลังงานสีเขียว ครูยกตัวอย่างเช่น ถ้าบ้านเราติดโซลาร์เซลล์นะคะ เราก็จะประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้า หรือในที่นี้นักเรียนจะเห็นภาพเป็นกังหันใช่ไหมคะ ใช้พลังงานลมนะคะ ก็คือแทนพลังงานไฟฟ้านั่นเอง Planting trees เป็นการปลูกต้นไม้นะคะ การปลูกต้นไม้ต้นไม้ให้เกิด preventing pollution ก็คือป้องกันมลพิษได้นะคะ three R's: reduce, reuse แล้วก็ recycle นะคะ reduce ก็คือการลดลงใช้ให้น้อยลง reuse ก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ สุดท้าย recycle ก็คือการหมุนเวียนนั่นเองนะคะะในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปเป็น guideline ในการตอบคำถามเรื่อง Go Green ในหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบสี่ ถึงหน้า ยี่สิบห้า นะคะ ให้เรียนทำข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ นะคะ แล้วก็สรุปบทเรียนอันนี้เป็น mapping ให้ครูด้วยนะคะ Thank you for your attention. See you next time. Bye bye.